สวัสดีนักเรียนครูปอทุกคนนะคะ วันนี้ครูก็จะให้นักเรียนเสริมสร้างจินตนาการด้วยการฟังนิทานที่ครูเล่า และวาดลงไปในสมุดศิลปะ โดยครูจะเล่าให้ฟังทั้งหมด 3 เรื่องนะคะ ให้นักเรียนเลือกวาดเรื่องที่ชอบมาเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้ หรือว่าจะวาดทั้ง 3 เรื่องเลยก็ได้นะคะ นักเรียนสามารถใช้ได้ทั้งสีไม้และสีเทียนในการระบายเลยนะ มาเรามาเริ่มฟังเรื่องแรกกันเลยดีกว่า เรื่องแรกชื่อเรื่องเจ้าหญิงหิมะนะคะ เรื่องนี้เป็นนิทานพื้นบ้านของญี่ปุ่น ถูกเล่าขานต่อกันมาเรื่อยๆ และถือว่าเป็นเรื่องที่ขึ้นชื่อที่สุดนะคะ เนื้อเรื่องมีอยู่ว่า มีชายตัดฟืนสองคน คนหนึ่งเป็นชายแก่ อีกคนเป็นชายหนุ่ม เดินทางท่ามกลางพายุหิมะ ระหว่างทางทั้งสองพบกระท่อมร้างจึงตัดสินใจเข้าไปหลบพัก ในขณะที่ชายแก่กำลังนอนหลับ และชายหนุ่มกำลังครึ่งหลับครึ่งตื่นอยู่นั้น ก็มีหญิงสาวนางหนึ่ง หน้าตางดงาม ผิวสีขาวซีด สวมใส่ชุดกิโมโนสีขาวเดินเข้ามา เป่าลมหายใจเย็นยะเยือกบนร่างของชายแก่ ชายหนุ่มเห็นดังนั้นในใจก็ได้แต่คิดว่า ถึงคราวสิ้นชีวิตแล้วแน่ๆ แต่หาได้เป็นเช่นนั้นไม่ นางเพียงให้ชายหนุ่มสัญญาว่าจะไม่นำเรื่องที่เคยเจอนางนี้ไปบอกใคร แล้วจะไว้ชีวิตชายหนุ่ม ชายหนุ่มตอบตกลง แล้วนางก็เดินจากไป เมื่อนางไปแล้ว ชายหนุ่มพยายามปลุกชายชราให้ตื่น แต่ชายชรานั้นก็ได้ถึงแก่ชีวิตแล้ว เพราะลมหายใจอันเย็นยะเยือกของนาง หลายปีผ่านไป ชายหนุ่มใช้ชีวิตตามปกติโดยที่ไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังแม้แต่ครั้งเดียว วันหนึ่งชายหนุ่มได้พบกับหญิงสาวสวยนางหนึ่ง ทั้งคู่ตกหลุมรักกันและได้แต่งงานกันในที่สุด หลังจากนั้นหนุ่มสาวคู่นี้ก็ได้มีลูกด้วยกันหลายคน และได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเรื่อยมา จนกระทั่งในคืนหนึ่งที่มีหิมะตกหนัก ชายหนุ่มก็นึกถึงเรื่องราวในคืนที่ได้พบกับเจ้าหญิงหิมะขึ้นมา จึงพลั้งปากเล่าให้ภรรยาได้ฟัง เมื่อได้ฟังดังนั้น ภรรยาของเขาโกรธมาก และบอกให้ชายหนุ่มรู้ความจริงว่า แท้จริงแล้วนางก็คือเจ้าหญิงหิมะตนนั้น เหตุที่นางยอมไว้ชีวิตชายหนุ่ม เพราะนางตกหลุมรักเขาตั้งแต่แรกเห็น ถึงแม้วันนี้ชายหนุ่มได้ผิดสัญญาที่เคยให้ไว้กับนาง ก็สมควรที่จะต้องปิดชีวิตชายหนุ่มลง แต่นางจำต้องไว้ชีวิตชายหนุ่มอีกครั้ง เพราะเห็นแก่ลูกๆของนาง เมื่อพูดจบ นางก็เดินหันหลังจากไปพร้อมกับพายุหิมะที่ตกหนักในคืนนั้น และไม่มีใครเคยพบเห็นนางอีกเลย ก็จบลงแล้วนะคะ เรื่องเจ้าหญิงหิมะ ใครที่ชอบเรื่องนี้นะคะ ก็สามารถวาดรูปลงในสมุดศิลปะได้เลยนะคะ ตัวละครก็มีไม่เยอะค่ะ มีแค่ชายตัดไม้2คนใช่ไหมคะ เป็นชายแก่คนหนึ่งแล้วก็ชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเป็นตัวเอก แล้วก็มีเจ้าหญิงหิมะเนาะ หลักๆก็จะมีแค่3ตัวนะคะ นักเรียนก็ลองวาดดูจากจินตนาการตัวเองเลยนะ ต่อไปนิทานเรื่องที่2เป็นนิทานหอยทากนะคะ วันหนึ่ง หอยทากน้อยถามกับแม่ว่า ทำไมพวกเราต้องแบกกระดองทั้งหนักทั้งแข็งเอาไว้บนหลังตั้งแต่เกิดด้วยครับแม่ แม่จึงตอบว่า นั่นเพราะว่าร่างกายของพวกเราไม่มีกระดูกช่วยพยุงตัว ต้องคลานและพวกเราก็คลานได้ช้ามาก เพราะฉะนั้นต้องอาศัยกระดองแข็งนี้ช่วยคุ้มกันภัย หอยทากน้อยยังถามต่อว่า พี่หนอนก็ไม่มีกระดูก คลานก็ช้า ทำไมเธอไม่เห็นต้องแบกกระดองที่แสนหนักนี้ไว้ด้วยล่ะครับ แม่จึงตอบว่า พอพี่สาวหนอนจะกลายเป็นผีเสื้อในไม่ช้า ท้องฟ้าจะคอยปกป้องเธอได้ หอยทากน้อยก็ยังไม่หยุดสงสัยและถามแม่ต่อว่า แต่ทำไมน้องไส้เดือนเขาไม่มีกระดูก คลานก็ช้า บินก็ไม่ได้ ทำไมไม่ต้องแบกกระดองเหมือนผมล่ะครับ แม่ก็จึงตอบไปว่า เพราะว่าน้องไส้เดือนเขามุดดินได้ ผืนดินจะคอยปกป้องคุ้มครองเขาได้ หลังจากนั้นหอยทากน้อยร้องไห้โฮและตัดพ้อออกมาว่า พวกเราช่างน่าสงสารจังเลยแม่ ฟ้าก็ไม่ปกป้อง พื้นดินก็ไม่คุ้มครอง แม่ได้ยินดังนั้นจึงปลอบใจลูกน้อยว่า เพราะฉะนั้นพวกเราถึงต้องมีกระดองยังไงล่ะลูก นิทานเรื่องที่2ก็จบลงไปแล้วนะคะ เรื่องนี้ก็ยังให้คติสอนใจอีกมากมายเลยนะคะ ทั้งบอกว่าสัตว์แต่ละชนิดก็มีกลไกในการปกป้องตัวเองต่างกันนะคะ ก็เหมือนกับมนุษย์ที่มีความสามารถแตกต่างกันเนาะ มาถึงนิทานเรื่องสุดท้ายกันแล้วนะคะ เรื่องนี้มีชื่อว่ากบหูหนวก เรามาฟังกันเลย มีกบอยู่2ตัวตกลงไปที่ก้นบ่อ ทั้งสองพยายามที่จะกระโดดขึ้นมาครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ก็ยังไม่สามารถกระโดดขึ้นมาได้ พวกเพื่อนๆกบที่อยู่ปากบ่อต่างก็ตะโกนลงมาบอกว่า พวกเจ้าไม่ต้องกระโดดขึ้นมาหรอก ยังไงก็ขึ้นมาไม่ได้ เพราะว่าบ่อมันลึกมาก กบตัวหนึ่งในบ่อได้ยินเพื่อนๆพูดดังนั้นก็ถอดใจ เพราะคิดว่าตัวเองไม่สามารถกระโดดขึ้นไปได้ดังที่เพื่อนๆบอก แต่กบอีกตัวในบ่อยังไม่ล้มเลิกความพยายามและกระโดดจนในที่สุดมันก็กระโดดสุดแรงแล้วสามารถขึ้นไปบนปากบ่อได้ เพื่อนๆกบที่อยู่ปากบ่อต่างก็สงสัยว่าเจ้ากบตัวนี้ปีนขึ้นมาได้ยังไงทั้งๆที่บ่อมันลึกมาก กบตัวนั้นเห็นเพื่อนๆเหมือนทำท่ากำลังพูดกับเขาอยู่ กบตัวนั้นจึงตอบไปว่า พวกเจ้าพูดอะไรข้าไม่ได้ยินหรอก เพราะว่าข้าหูหนวก เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับนิทานเรื่องสุดท้าย กบตัวที่สามารถกระโดดขึ้นมาถึงปากบ่อได้เป็นกบที่หูหนวก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรคะ นิทานเรื่องนี้มีหลายแง่นะ นิทานเรื่องนี้อาจจะสอนให้รู้ว่าบางครั้งเราก็ต้องทำเป็นคนหูหนวก หรือว่าไม่สนใจคำพูดคนอื่นที่มาพูดกับเราในแง่ลบ หรือว่าพูดกับเราไม่ดีเนาะ เราก็ไม่ต้องใส่ใจคำพูดพวกนั้นเพื่อที่เราจะได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ ใครที่ชอบนิทานเรื่องไหนก็สามารถวาดลงสมุดศิลปะได้เลยนะคะ แล้วก็นักเรียนสามารถส่งผลงานมาให้ครูปอดูได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ